วันจันทร์ที่ 28 ตุลาคม 2567 ณ ห้องประชุมหมายเลข 402 403 ชั้น 4 อาคารรัฐสภา ฝั่งวุฒิสภา เวลา 13 นาฬิกา 45 นาที ได้มีพิธีเปิดโครงการฝึกอบรม โดยนายบุญส่ง น้อยโสภณ รองประธานวุฒิสภาคนที่สอง และได้รับเกียรติจากนายหาน จื้อเฉียง เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำประเทศไทย กล่าวแสดงความยินดีในการจัดโครงการ รวมทั้ง ดร. ดำรงค์ ศรีพระราม รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในฐานะผู้แทนสถาบันขงจื๊อ และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้กล่าวแสดงความยินดีในการจัดโครงการ ทั้งนี้ สำนักภาษาต่างประเทศ ร่วมกับสำนักพัฒนาทรัพยากรบุคคล สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ได้จัดโครงการพัฒนาทักษะภาษาจีนสำหรับสมาชิกวุฒิสภา ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ให้กับสมาชิกวุฒิสภาจำนวน 62 ท่าน รวม 15 ครั้ง ในทุกวันจันทร์และวันอังคารของสัปดาห์ ระหว่างเวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา การจัดโครงการในครั้งที่ 1 เป็นการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการฝึกทักษะการออกเสียงภาษาจีน การพูดและสนทนาพื้นฐาน โดยมีรองศาสตราจารย์กาว ฮุ่ยหมิ่น ผู้อำนวยการสถาบันขงจื๊อฝ่ายจีน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นผู้บรรยายในการเรียนการสอนตามโครงการฝึกอบรมดังกล่าวจนเสร็จสิ้นโครงการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้สมาชิกวุฒิสภามีความรู้ ความเข้าใจ ด้านภาษาจีน ศิลปะ วัฒนธรรมจีน และสามารถนำไปใช้ในการปฏิบัติภารกิจในบทบาทของสมาชิกวุฒิสภาได้อย่างมีประสิทธิภาพ